พูดไปพูดไปนี่อาตมาเพิ่งเข้ามาที่เวทีนี่พูด มองเข้าไปอีกทีหนึ่ง กองพืชพันธุ์ธัญญาหารอยู่ข้างหน้าอาตมาเนี่ย เจ้าประคุณเอ้ยมันก็อดที่จะนำมาพูดอีกไม่ได้ โอ้ นะ เอ่อกอ เนี่ยยังไม่รู้ว่ากอไอ้นี่เขาหันหน้ามาข้างหน้าอาตมาด้วยนะ มันยักมายักกันมาหันหน้าไปข้างนอกที่เขาจะถ่ายเอาเขาถ่ายกล้องใส่ข้างในในเจาะที่เดิมมันติดไอ้นี่อีกเถาะไม่ได้มันมาอยู่ข้างนี้แม่ ไอ้กะหล่ำปลีหัวกลมอ่ะ ที่อยู่ตรงกลางมันหันหน้ามาให้อาตมาเห็น เห็นอย่างชัดเลย ไม่ได้หันหน้าไปข้างนอกให้ข้างหน้า เวทีที่ทางบ้านจะได้เห็นแต่กลับให้อาตมาเห็น อวดอาตมาออกก็พอเห็นได้ นะพอเห็นได้ หัวมันใหญ่จริงๆใหญ่กว่าหัวอาตมาไปตั้งเกือบสองเท่าตัว หัวกะหล่ำปลี และข้างๆนั่นอะไรผักกาดหรือผักกาดห่อหรือว่า กะหล่ำปลีห่ออะไร ไปของเขาเขาจัดไปแล้วมันเดี๋ยวเลอะมันโครมครามมาเลย นะไปยกมาเดี๋ยวโครมคราม นะ และกอข้างหน้าเนี่ย กอเดียวใช่ไหมเนี่ย เนี่ยกอข้างๆมันนี่นะไอ้เขียวๆเนี่ย ข้างๆกะหล่ำปลีเนี่ย ไอ้ใบเขียวนี่อะไรเนี่ย จะว่าคะน้าก็ไม่ใช่คะน้าอะไรเนี่ย เหมือนกะหล่ำปลีเหมือนกะหล่ำใบดอกใบกะหล่ำดอกเหรอ ฮะ ต้นเดียวนี่สิ กอเดียวด้วยโอ้โห มันกออะไรกันนะกันนะใบจะคะน้าก็ไม่ใช่ ใช่เปล่า ไม่ใช่คะน้าแล้วก็ไม่ใช่กะหล่ำปลีแล้วมันอะไร ใบกะหล่ำดอก โห แล้วจะไปกินแต่กระดอกมันนิดเดียวนี่ใบกะหล่ำดูที่เนี่ย ใบกะหล่ำดอกมันจะออกกระดอกมาช่อหนึ่งเนี่ย แล้วกินได้ช่อมันแล้วไอ้ใบพวกนี้จะไปไหนเนี่ย ทั้งใบใหญ่ทั้ง ใบ ดก โอ้โหกอบัลลมเลย มันเป็นตาอ่อนซ่อนอีหลีเด้ ภาษาอีสาน มันเป็นตาอ่อนซ่อนอีหลี และพวกเราก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารพวกนี้ ถึงบอกว่าพวกเราเนี่ยอาตมาพูดแล้วพวกเราเข้าใจ และก็พยายามภาคเพียรกระทำทำไปเลย ทำให้ทั้งมีคุณภาพที่ดีและปริมาณที่มาก มากจนกระทั่งไล่แจก ไล่แจกเลยในประเทศก็ไล่แจกเลย นะแล้วก็พยายามที่จะให้คนในประเทศเนี่ย โดยเฉพาะผู้บริหารประเทศ ต้องพยายามพัฒนาคนให้พัฒนาให้เป็นคนเจริญให้เป็นคนอาริยะ อย่าไปเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เป็นคนลดกิเลสเป็นคนที่เจริญเป็นพระอริยะ เป็นอรหันต์ให้ได้ พระอรหันต์ไม่ใช่ว่าเป็นผู้บรรลุอรหันต์แล้วจะไม่ทำงานไม่ใช่ พระอรหันต์นี่ยอดขยันและไม่สะสม วิริยารัมภะอปัจจยะ ปาสาธิกะ นะ อะไรต่ออีกอะ
วิริยาลัมภะ
ทูตะ นะ สันเลขะ แล้วก็ แม้ไม่ต้องทบทวนชักจะลืมวรรณะเก้า
การน่าเลื่อมใส
อ่านั่นแหละทูตปาสาธิกะแล้วก็
สันตุถิ ใน วรรณะเก้า
อ่า
อปัจจยะ
ไม่สะไม่สะสมแล้ว อ้าวไล่
รันไหลย้อนรันไหลย้อนกลับ
สลับกันไปสลับกันมา
รันไหลย้อนกลับ
อ้าวสลับกันไปสลับกันมา เอาเริ่มต้นดีกว่าเลี้ยงง่าย นะสุภระ สุโปสะ นะพัฒนาปรับปรุงให้เจริญหรือว่าสอนง่ายบอกง่ายสอนง่ายว่านอนสอนง่าย มักน้อยหรือกล้าจนอปิชะ ใจพอสันโดษหรือสันตุถิ แล้วก็ขัดเกลากิเลสตนเอง ขัดเกลากิเลสตนเองสันเลขะที่มันยังเหลือ นะแล้วก็ทูตะ คือ ทำลายกิเลสตัวเองด้วยหลักเกณฑ์ของศีลมีศีลสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นที่จะจบเป็นอยู่ปกติไปได้เรื่อยๆเรียกว่าทูทูตะหรือธุดงค์องค์แห่ง องค์แห่งศีลเคร่งองค์แห่งศีลเจริญเนี่ย ทูตะหรือเอาธุดงค์เนี่ยองค์แห่งธุดงค์ทูตังเนี่ย ทูตังเอง องค์แห่งความมีศีลเจริญนะ อ่าแล้วก็เจ็ด อาปาสาธิกะและตัวนี้มีอาการที่น่าเลื่อมใสคือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมใครพบใครสัมผัสแล้วก็มีที่น่าเลื่อมใส แปดไม่สะสมอปัจจยะเก้า ขยันเสมอ สำนวนของท่านสมเด็จพุทธคจารย์โจท่าน พุทธสมเด็จพุทธโฆษาจารย์ ท่านประยุทธ์ประยุทธ์โตท่านแปลสำนวนเอาไว้ว่าระดมความเพียร วิริยารัมภะ ขยันอยู่ตลอด เพราะพระอรหันต์เนี่ยจะขยันเสมอและไม่สะสมและมีอาการที่น่าเลื่อมใส น่าและกิเลสไม่ต้องทำแล้ว ทูตะก็จบแล้วขัดเกลาก็ไม่มีแล้วใจก็แน่นอนพอใจท่านพอ ศูนย์ก็พอ นะและก็เป็นผู้มักน้อยไม่มีอะไรมากๆมีแต่แค่พออยู่พอกินได้ไปไม่สะสมอะไรด้วย นะ และบำรุงง่ายแน่นอนท่านจบแล้วนะเลี้ยงง่ายด้วยแน่นอนอย่างนี้เป็นต้นเป็นคนที่มีวรรณะเก้าอย่าง บทสมบูรณ์แบบจริงๆเลย นะ เพราะงั้นคนที่มีวรรณะเก้าดังว่านี้ แล้วสอนผู้อื่นให้มีวรรณะเก้านี้คนที่มีวรรณะเก้าจึงเป็นคนที่บรรลุธรรมสุดยอด แล้วมาอยู่รวมกัน เมื่อมาอยู่รวมกันก็เป็นสังคมสารณียะ เป็นสังคมที่ อยู่กันอย่างมีหกองค์ อยู่กันอย่างเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรมนี่สามละ สี่อยู่กันอย่างสาธารณโภคี ลาภที่ได้มาโดยธรรม ลาภธรรมิกา ลาภที่ได้มาโดยสุจริตโดยธรรม ก็เอามารวมกันเป็นกองกลาง เรียกว่าสาธารณโภคี ไม่สะสมมาเป็นของตัว เอามาไว้กองกลางเสียภาษีร้อยเปอร์เซ็นต์ดังที่เคยพูดเคยอธิบายแล้ว ทำงานฟรีทำงานแล้วอาศัยไว้กองกลางไม่ว่าจะเป็นผลผลิตไม่ว่าจะเป็นรายได้เป็นเงินเป็นทองเป็นธนบัตรที่เขาใช้กันได้มาก็ตามได้แล้วก็มารู้เมื่อกองกลางตัวเองไม่ต้องสะสมไม่ต้องเก็บไม่ต้องกักไม่ต้องรักษา ให้กองกลางเขาช่วยรักษาดักได้ก็ไปเบิกเอามาทำงานทำการมันจะต้องใช้จ่ายก็เบิกมาใช้มาใช้ เหลือก็คืนไปไว้กองกลางไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยไม่ต้องลำบากรักษา กองกลางรักษาเขาจะใส่ธนาคารไว้จะใส่แบงก์จะใส่ตู้เซฟอะไรก็แล้วแต่ว่าไป กองกลางเขาก็มีเจ้าหน้าที่ที่จะดูแลรักษาจับจ่าย นะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลกองกลางอย่างนี้เป็นต้นมีเจ้าหน้าที่คอย ผู้ใดที่เขาถนัดผู้เขาที่เหมาะสมก็เป็นเจ้าหน้าที่ทำงานกันไปอย่างนี้เป็นต้น เพราะงั้นในสังคมพระพุทธเจ้าเมื่อไปถึงขั้น สารโภคีนี่พูดมามีหกพูดไปสี่แล้ว นาราภัทมิกาแล้วก็เป็นสาธารณโภคีลาภที่ได้มาโดยธรรม ก็เอาเอาไว้กองกลางใช้กินใช้ร่วมกันกองกลาง ไม่ต้องสะสม คนชนิดอย่างนี้เนี่ย เสียภาษีร้อยเปอร์เซ็นต์กินใช้กองกลางมีสาสาราณียธรรมหกเนี่ย ข้อที่ห้า มีทิฏฐิสามัญญตา
ศีล ศีลสามัญญตาก่อน
ศีลสามัญญตา
ทิฏฐิ
ข้อที่
หก
หก
สีทิฏฐิ
ทิฏฐิสามัญญตา ศีลสามัญญตาหมายความว่ามีศีลเสมอกันคำว่าเสมอนี่คือเสมอสมาน สามัญญตานี่คือเสมอสมานเสมอสมานคืออย่างไร คือแต่ละคนมีศีลตั้งแต่ศีลห้า ศีลห้ากับศีลแปดศีลสิบอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็มีจุลศีลจะมีศีลมหาศีลอะไร คือมีศีลของพระเจ้าที่ท่านบัญญัติไว้แล้วเอาศีลเหล่านั้นมาปฏิบัติกันทุกคน ใครมีศีลน้อย ก็ สมานอย่างไม่ตีเสมอ สมานอย่างไม่ตีเสมอผู้ศีลแปดเคารพครุกรณะเป็นผู้เคารพผู้ที่ศีลสูงกว่า ก็อยู่กันอย่างสมาน เสมอสมานอยู่กันอย่างปลองดองอยู่กันอย่างสมานตตา อย่างนี้เป็นต้น สิ่งเหล่านี้พระเจ้าสอนไว้ อาตมาก็เข้าใจสภาวะธรรมในคำสอนในบัญญัติของพระเจ้าที่เป็นพระบาลีเนี่ย เอามาขยายความแล้วก็ให้พวกเราปฏิบัติ พวกเราปฏิบัติได้เป็นสังคมชุมชน ที่เป็นสาธารณโภคีมีสาราณียธรรมหกเนี่ยมาตั้งห้าสิบกว่าปีแล้ว คนในโลกแม้แต่ในประเทศไทยแม้แต่ชาวพุทธไทย ก็ยังเข้าใจไม่ได้ดี ต้องใช้คำว่าเข้าใจยังไม่ได้ดี เข้าใจได้บ้างบางคน แต่คนที่ไม่เข้าใจยังเห็นว่ายังนอกรีต โพธิรักษ์นี่พาออกนอกรีตมันต้องเป็นอย่างเถรสมาคม ต้องเป็นอย่างกระแสหลักกระแสใหญ่ของคณะใหญ่ ของประเทศไทย พุทธศาสนาคณะใหญ่ของประเทศไทย อาตมาว่าอันนั้นมัน คณะใหญ่เนี่ยมันมันเสื่อมมันผิดไปจากธรรมะพระพุทธเจ้า โดยเฉพาะใช้คำว่าโลกุตระ เป็นตัวยืนยันโลกุตระคืออะไรก็อธิบายแล้วก็ มายืนยันกับชาวอโศก ว่าชาวอโศกมีโลกุตระแต่เถรสมาคมไม่มีโลกุตรธรรม มีแต่โลกียธรรม คือเป็นธรรมะที่หลงในลาภยศสรรเสริญโลกียสุขเป็นทาส ยังเป็นทาสลาภยศสรรเสริญโลกียสุข ยังไม่อิสระเสรีภาพจากลาภจากยศจากสรรเสริญจากสุข นะแม้จะเป็นพุทธไม่มีพระเจ้า ไม่เป็นทาสพระเจ้า ในความหมาย แต่ยังตกเป็นทาสที่เป็นโลกียะอยู่ พระเจ้าหรือศาสนาเทวนิยมยังเป็นโลกียะ ศาสนาพระเจ้าหรือศาสนาเทวนิยมทั้งหลายแหละยัง อยู่ในกรอบของโลกียะยังไม่ออกมาเป็นโลกุตระเลย ยังไม่มีความรู้ ของโลกุตรธรรม นะเพราะงั้นจึงมาเป็นโลกุตระไม่ได้ จนกว่าจะได้มาศึกษาจนกว่าจะได้มาเห็นและมายินดี และมาศึกษาและมาค่อยๆศึกษาปฏิบัติ ปฏิบัติไปปฏิบัติไปตั้งแต่ศีล จนกระทั่งเกิดผลเกิดอะไรอะไรไปตามลำดับตามลำดับมีเพิ่มคุณธรรม เพิ่มศีลอัปปนกปฏิปทามีศรัทธา สัทธรรมเจ็ดอะไรอย่างนี้เป็นต้นค่อยๆเจริญไปเจริญไปถึงจะพัฒนาขึ้นไปได้ นะเป็นศาสนาที่ไม่ใช่ศาสนา พิสูจน์ไม่ได้ ไม่ใช่ศาสนา จินตจินตนาการ เช่น ศาสนา ยูโทเปีย หรือเป็นคำ จินตนาการความเป็นจินตนาการของ โทมัสมอร์ จินตนาการเอาไว้ แต่ของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่ยูโทเปีย เหนือก็ยูโทเปีย นะไปอ่านดีๆเถอะเหนือก็ยูโทเปียเพราะของยูโทเปียนั้นสามารถเป็นได้ และสามารถเป็นไม่ได้ก็มีเพราะมันเป็นการ สุดโต่งเกินไปฟุ้งเกินไปเกินเกินที่มนุษย์จะเป็นไปได้ นะมนุษย์เป็นไปไม่ได้ก็อยู่ในนั้นมันก็เลยใช้ไม่ได้ แต่ของพระเจ้านี่มนุษย์เป็นได้ได้พิสูจน์กับมนุษย์ด้วย แต่แต่พระพุทธเจ้าตรัสรู้มีตั้งแต่สังคมสงฆ์ของพระพุทธเจ้า แต่อาตมาต้องใช้คำว่าสังคมสงฆ์ เพราะในยุคโน้นมีข้อจำกัดว่ามันเป็นยุคสมบูรณาญาสิทธิราชยุคทาส ยุคที่ยังคนยังไม่เข้าใจถึงสิทธิมนุษยชนของตนเอง ยังไม่เข้าใจถึงสิทธิของตนเอง เต็มที่ที่มีสิทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้เพราะยังเป็นยุคทาสยังเป็นยุคสมบูรณาญาสิทธิราชอย่างนี้เป็นต้นนี่เป็นข้อจำกัดในยุคโน้นแต่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ในยุคโน้นแล้วท่านก็เอาคนนี้มาเป็นคณะของท่าน คือเรียกว่าคณะสงฆ์ คณะสงฆ์จึงมีคุณธรรมวรรณะเก้าคุณธรรมสาริยธรรมหกนี่ได้บริบูรณ์ แต่ก็มีข้อจำกัดที่ว่า จะไปทำอะไรนอกถ้าเป็นสงฆ์เรียกว่าเป็นพุทธว่าเป็นเป็นภิกษุ เป็นสงฆ์ถือว่าเป็นภิกษุและก็เป็นพุทธนี่แหละ แต่ภิกษุเนี่ยจะไปทำอะไรอย่างฆราวาสไม่ได้ทุกอย่าง นี่เป็นข้อจำกัดอีก นะจะไปปลูกผักปลูกพืชเองกินเองอะไรเองไม่ได้ นะอย่าว่าแต่ปลูกเลยเป็นเด็ด จากต้นจากอะไรไม่ได้ เป็นวินัยธรรมวินัยห้ามไว้เลย ในศีลก็ห้ามไว้ พรากพืชไม่ได้จากต้น ภิกษุนี่ไม่ได้ ต้องให้พึ่งฆราวาสเขาให้เขาเอาธรรมมาให้กิน ต้องเป็นปฏิคาหกทายก ฆราวาสเป็นทายเป็นทายกเป็นผู้ให้ ท่านเป็นปฏิคาหกเป็นผู้รับจากฆราวาสจะได้อาศัยกันและกัน ระหว่างฆราวาสกับภิกษุ ผู้บวชแล้วจึงเรียกผู้บวชที่ว่าเป็นภิกษุหรือผู้ภิกขุ เป็นผู้ขอ แต่ไม่ได้ไปขอทานไม่ได้ไปขอหรอก ทำคุณงามความดีถือบาตรไป บาตรนี่แปลว่าสิ่งที่ตกล่วงลงในบาตรปาตะเนี่ย ปาตะแปลว่าบาตรเนี่ยปาตระแปลว่าบาตร
ร่วง ร่วง
ปาตะเป็นกิริยา
ตกลงไป
จะมีอาหาร ก้อนข้าวบิณฑปาตัง บินดะแปลว่าข้าก้อนข้าว ข้าวที่ ฆราวาสเขาคืออาหารนี่ท่านก็ย่อมาเรียกคำว่าก้อนข้าวจะมีกับมีแกงมีอะไรก็แล้วแต่ หย่อนลงไปในอาหารเองเรียกว่าอาหารตกลงไปในบาตรปาตับเรียกว่าตกล่วงลงไปในนั้น
นันทะ
เอง โดยที่ท่านไม่ได้ขอแต่ ฆราวาสเขาเห็นดีเห็นงามก็ใส่บาตรให้กิน จึงเรียกว่าไปตักบาตร ให้เขาใส่บาตร แล้วเราก็ไปตักเอามาไปตักเอามาไปตักเอามาไม่ได้ไปขอ ตัก ถือบาตรบาตระนี่ บาตระเป็นคำนามคือ นี่แหละ
ภาชนะ
นะภาชนะที่
ใส่
กลมๆกันเนี่ยใหญ่บ้างเล็กบ้างเนี่ย ถือไปแล้วก็เข้ามาใส่ให้แล้วก็เอาแต่พอกินเอามา อย่างนี้เป็นต้น อ่าเดี๋ยวจะขยายความเกินไป นะก็เอาเข้าสู่เนื้อหาซะบ้าง